จะพาทุกคนไปเที่ยวค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดตราดกันนะคะ ก็คือเกาะกูดนะคะ
ก็คือเราอยู่กันที่ Shantaa Resort นะคะ ซึ่งเราเปลี่ยนที่พักมาจาก To the sea นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ KAEWJAii CHANNEL นะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดตราดกันนะคะ ก็คือเกาะกูดนะคะ โดยเราจะเดินทางจากกรุงเทพไปจังหวัดตราดเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ ห้า ชั่วโมงนะคะ ถึงจะข้ามเรือ ถ้ายังไงเนี่ยเราไปที่จังหวัดตราดกันเลยค่ะ
ถึงท่าเรือนะคะ ข้ามฟากเกาะกูดเอ็กซ์เพรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็มีบริการที่จอดรถนะคะ คิดวันละ ห้าสิบ บาทค่ะ
ร้อนไหม ร้อนจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามฝั่งไปเกาะกูดค่ะ ถึงรีสอร์ทเรียบร้อยเลยนะคะ ก็มีพนักงานมาต้อนรับนะคะ มารับถึงที่รถเลยค่ะ มี welcome drink ด้วยนะคะ เป็นน้ำกระเจี๊ยบสดชื่น
แล้วก็ภายในห้องน้ำจะมีพวกรองเท้าแตะมี slipper มีร่มอะไรพวกนี้
ห้องพักดีมากเลยนะคะ ทุกคนแค่นั่งมองจากในห้องนะคะ ก็จะเห็นวิวทะเลอันกว้างขวาง
นี่นะคะ ก็จะเขียนว่า To the sea resort
ที่นี่นะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีชุดมีพ็อปต่างๆเนี่ยขนมาให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าถ่ายรูปที่นี่ก็คือคุ้มแน่นอนค่ะ กินก่อนเลยกันหิว อร่อย บรรยากาศยามเย็นคือดีเวอร์นะคะ ก็คือฟังเสียงดนตรีไปนะคะ พังๆแล้วก็มีลมพัดอ่อนๆนะคะ ส่วนอาหารนี่คืออร่อยเลิศประเสริฐศรีจ้ะแม่ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ส่วนเวลาทั้งหมดส่วนใหญ่ใช้เป็นการเดินทางนะคะ แล้วก็กว่าจะมาถึงที่รีสอร์ทก็คือ To the Sea เนี่ยประมาณเกือบสี่โมงเย็นแล้วนะคะ ก็ช่วงเย็นก็ได้มีการไปถ่ายรูปนะคะ ยังดังที่แบบได้เห็นในคลิปนะคะ แล้วก็ได้ไปพายเรือด้วยก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ขอแนะนำที่ให้มาพักที่นี่เลยเนื่องจากแบบราคาไม่แพง แล้วก็ที่พักวิวค่อนข้างดีด้วยสงบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนเย็นก็จะมีดนตรีสดด้วยนะคะ ก็เป็นมาเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงเนี่ยก็บรรยากาศดี feeling แบบ feel good เลยอะค่ะ แล้วก็ทานข้าวอร่อยมากนะคะ ถ้ายังไงก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สามทุ่มกว่าแหละนะคะ เดี๋ยวแก้วก็จะไปนอนแหละ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยตื่นเช้ามากเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดียามเช้านะคะ ทุกคนเราก็จะมารับประทานอาหารเช้ากันนะคะ ก็ อาหารก็เหลือประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เรา ตื่นออกมาช้านิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคอยู่ก็มีอาหารมาเติมเรื่อยๆค่ะ อันนี้ของหนูป่ะคะ ใช่ค่ะ อ๋อโอเค ว้าว โอเค เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปต่อค่ะ จุ๊บจุ๊บ อ๋อ น้ำใสเวอร์ แดดร้อนมากเลยค่ะ มีความรู้สึก ลุงนี้มาถ่ายรูปตรงนี้ตอนเย็นดีกว่า แต่เราจะเปลี่ยนที่พักแหละ เราจะไปที่ Shantaa Resort ก็เลย มาถ่ายรูปก่อน แต่จะไม่มีรูปตรงนี้ แต่จะว่าไปอากาศ แดดร้อนแต่ว่าลมเย็นสบาย สงบมากเลยอ่ะ เนี่ยไม่มีใครเข้ามาถ่ายรูปเลย ตอนนี้ก็เลยเป็นที่ของเรา จุกกริ๊กกริ๊ง
สำหรับวันนี้ก็ต้องโบกมือบุยบุยก่อนนะจ๊ะแล้วก็มาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะสำหรับเกาะกูดใน
ก็คือเราอยู่กันที่ชานต้า รีสอร์ทนะคะ ซึ่ง
next อี พีค่ะ
มาทานข้าวเย็นในวันฝนตก
จูบูคือบรรยากาศดีเป็นอีกที่หนึ่งที่ น่าไป เราจะไปกัน
นี่ต้องยืดขาให้ตัวเล็กเราก็ต้องยืดนะคะ เรามีเทคนิคข้าแมวพุ่งแล้ว